ซื้อพร้อมกัน อย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ คราวนี้คุณต้องเปลี่ยนวิธีการพูด แต่วิธีการพูดเนี่ยมนุษย์ฉลาด คุณว่าคุณหลอกเพื่อนได้ วันนี้เขาไม่รู้ไง เดี๋ยววันหน้าเขาก็รู้ไง คุณทำมุกเดิมอ่ะ ได้ครั้งเดียว ครั้งที่สองไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันเป็นความจริงอ่ะ ถ้าเป็นความจริงคุณพูดกี่ครั้งก็ได้ คือคุณเข้างานเนี่ยอย่างตัวผมอะ The Success เนี่ยผมเข้าตั้งแต่ The Success 1 The Success 2 The Success 3 The Success 4 The Success 5 เข้าตั้งแต่ยังไม่เป็น Diamond เข้าจนเป็น Diamond ก็คือ The Success 6 ก็เข้าอยู่แล้ว 7 ก็เข้าอยู่แล้ว 8 ก็เข้าอยู่แล้ว คือ ตอนเป็นบอสยังเข้าเลยอ่ะ ตอนเป็น X ยังเข้าเลยอ่ะแล้วตอนนี้ทำไมจะไม่เข้า คือถ้าเกิดว่าทุกคนที่เป็น Diamond ใน Successmore เนี่ยเขาทำโดยวิธีนี้ มันอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะ แต่เราอย่าเสียเวลาของชีวิตอันมีค่าของเราเนี่ยไปลองมันจะช้า ถ้ามันมีวิธีนี้ที่มันใช้แล้วได้ผลนะ ถ้าคุณหมอพี่นพสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมาระบบเคลื่อนคนในตัวเนี้ยขึ้นมา เราก็เดินตามเขาถ้าพม่าเป็นร้อยเดินทางจากตรงโน้นมาเข้างานกับพวกเราที่นี่ ถ้า Diamond ทุกคน เช็คชื่อกันที่งานนี้ เราก็พาตัวเองเข้างานนี้ นี่มันง่ายที่สุดแล้ว เราอยากสำเร็จเราก็ทำแบบนี้ เพราะวิธีการที่คุณจะต้องทำคืออะไรครับ เผื่ออาจจะไม่มีวิธีการอะไรมาก คือการตัดสินใจ ตัดสินใจอย่างเดียวเลยว่าคุณเข้างานนี้ คือคุณต้องแบบอย่างนี้เลยครับไม่มีใครแม้แต่คนเดียว เราหนึ่งคนนั่นแหละจะต้องเข้างานนี้ เพราะว่าวงกลมทุกวงที่ถูกสร้างขึ้นมาล้วนแล้วแต่มาจากวงกลมวงเริ่มต้นวงแรกก็คือตัวเรา แม้วันนี้ไม่มีใครเข้ากับเราเลยแม้แต่คนเดียวแม้วันนี้ทุกคนจะไม่เข้ากับเราแล้วแต่เรายังยืนหยัดเข้าตรงนี้สุดท้ายจะมีคนเดินตามเรามา คือคุณต้องเข้าใจตรงนี้เข้าใจให้ขาดก่อนเลย คุณต้องเป็นคนแรกในการที่คุณจะต้องกระโดดเข้ามาตรงนี้ ถึงจะมีคนเดินตามไปกับคุณเยอะๆจาก1เป็น2จาก2เป็น4 8 16 32เรื่อยไป บางครั้งคุณเข้าไปแล้ว 10 20 คน ก็เป็นไปได้ว่า10 20 คนคุณในคราวหน้าอาจจะไม่ได้เข้าไปกับคุณทั้งหมด แต่เราเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้ เราเชื่อว่าถ้าเกิดคนได้เข้างานตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะตัดสินใจคล้ายๆกัน เพราะเมื่อคุณพาตัวเองเข้างานนี้ไปเรื่อย จะมีคนบางคนเดินตามคุณ และคนเหล่านี้เมื่อเข้ามาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บเหมือนกับคุณแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะมีอีกหลายๆคนเดินทั้งตามตัวคุณแล้วก็ทั้งตามตัวคนที่คุณพามาด้วย ครั้งหน้าคนคุณจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเพราะว่ามันตื่นเต้นที่สุดมันตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆคนก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ถ้าไม่งั้น Success The Success ครั้งนี้ 2,000 คน จะ 2,000 คนแล้วครั้งละ 1,000 กว่าคน มันเยอะขึ้นไง ผมเข้า The Success ครั้งแรกมีไม่ร้อย คนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็แปลว่าระบบนี้มัน work ไง เพียงแต่ว่าไอ้คนที่มันเยอะขึ้น มากับเพื่อนไง ไม่ใช่มากับทีมงานเรา มากับใครก็ไม่รู้ที่เป็นคนอื่น ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา แต่ว่ามีบางคนใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผล แต่เราไม่ได้ใช้วิธีนี้ แล้วเราก็เฝ้าใช้ไสยศาสตร์นะครับ มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ เรานั่งเหมือนกับอธิษฐานจุดธูปว่าสักวันหนึ่งจะมีคนเดินเข้า มันไม่ใช่ครับคือมันเริ่มต้นจากตัวเรา พาเพื่อนเราเข้า เพื่อนเราพาเพื่อนของเขาเข้า พาญาติของเขาเข้า รวมๆเข้ามันก็เยอะขึ้น The Success มีทุกๆ4 เดือน ถ้าเกิดว่า มีคนเข้าครั้งนี้1คน ครั้งหน้าเข้า5คนครั้งต่อไปเข้า10คน แล้วเข้าต่อไปเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แม้ว่า มันลดลงบ้าง แต่คนโดยรวมก็จะเยอะขึ้น แล้วเรายังมีงาน Inspiration อีก เวลาเคลื่อนคนเข้า Inspiration จะเคลื่อนได้เยอะกว่า ถ้าเข้า The Success ได้10แปลว่าคุณจะต้องมีคนเข้า Inspiration อย่างน้อยก็30 ถ้าคุณมีคนเข้า Inspiration 30 เป็นไปได้ว่าในงาน Restart เนี่ยมองไปตรงไหนเนี่ยคนคุณนั่งอยู่ 40-50 คนเลย ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม แล้วคุณก็ต้องมี House Meeting กระจายอยู่หลายๆจุด จุดละ10คน5คน สัก5จุด10จุด20จุด เป็นแบบนี้ คุณก็จะค่อยๆเคลื่อนคนนะครับรายละเอียดตรงนี้จะอยู่ใน Get Start เนาะ คุณก็จะค่อยๆสะสมคนนะครับ แล้วเหวี่ยงคนเข้ามาตรงนี้ ออกไปเจอคน ออกไปเจอคนที่ส่วนตัวออกไปเจอคนทีละคน ที่งาน sharing ออกไปแสดงแผน ซึ่งคุณกำลังจะเรียนรู้วิธีการพูด iShare ในอีก1ชั่วโมงข้างหน้านี้โดยประมาณ นะครับ คุณไปเจอคนทีละคน แล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันที่สาขา เดี๋ยวมาเจอกันที่สำนักงานใหญ่ มาเจอกันที่ Restart คุณทำ House Meeting ทุกจุดที่คุณไปทำ House Meeting ก็คือคุณมีบ้านคุณบ้านเพื่อนคุณบ้าน upline คุณ ที่คุณสะสมคนเอาไว้ จุดละ2คน5คน10คน บ้านหมอผู้บ้านใครต่อใครก็แล้วแต่นะครับ คุณมีสัก5จุด จุดละ 2-3 คนของคุณ ถ้าคุณไปฝากเขาไว้ คุณก็บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันวันพฤหัส ก็ไม่ต้องแปลกใจเลย ถ้าคุณจะเคลื่อนคนมาได้20คนที่ Restart เพราะมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ไง เพราะว่าคุณมีอยู่แล้ว20คนนั้นอยู่ที่5จุดของคุณไง คุณก็แค่บอกว่าเราจะเจอกันที่นี่ เคลื่อนคนไง นี่คือเคลื่อนคน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยกหูโทรศัพท์ แล้วชวนคน20คน แล้วบอกว่า20คนที่จะมาเจอที่สาขาพัทยา อันนี้ไสยศาสตร์ ถ้า20คนนี้มาหมดมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเจอหน้าเขาอยู่แล้วที่ House Meeting ทั้ง20คน ซึ่งเขามาประจำอยู่แล้วเราแค่บอกว่าเจอกันตรงนี้มาไหมครับ
มา
แล้วเรามีคนแบบนี้เหมือนกับเราอยู่ restart จังหวัดใกล้เคียงแถวนี้นะครับแบบนี้สัก30คนสัก3จังหวัดคุณก็มีคนในมือประมาณ100แล้วนะ คุณก็แค่ชี้เป้าว่าเดี๋ยวเจอกันที่ Inspiration ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรถ้า Inspiration คุณจะมี100คน แต่ถ้าคุณยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วคุณเอาทำเนียบรุ่นคุณมาแล้วโทรชวนคน100คนแล้วบอกว่า upline รอบนี้จะชวนคนเข้า100คน ฝันไปเถอะ เพราะว่ามันไม่มีจุดพักไงครับ มันตายระหว่างทางนะครับ เหมือนกับขึ้นคุณจะขึ้นภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ แล้ว ภูเขาเอเวอเรสต์สูงที่สุดในโลกหนาวเหน็บ ไม่วางแผนตายระหว่างทางใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณวางแผนระหว่างที่ขึ้นไปมันจะมี station อยู่ สถานีที่1 2 3 4 5ต้องมีจุดพักแต่ละจุดแต่ละจุด ถ้าเกิดว่าขึ้นไปตามจุดพักเหล่านี้รอดไหมครับ มีการวางแผนอย่างนี้รอดไหมครับไปถึงครบไหมครับครบแต่ถ้าเกิดว่าให้ตูมเดียวไปถึงยอดเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการเคลื่อนคนแต่ละจุดแต่ละจุดตรงนี้ นี่คือภาพผมย้อนกลับมาสำหรับคนที่เข้า Get Start ก็จะเข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจก็จะมึนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ละอันมันจะมี concept ของมันอยู่ แต่วันนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องของ The Success แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าคุณได้แก่นไปแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะตอนนี้มาดู สิ่งที่คุณจะต้องจำตัวเลขเอาไว้นะครับ กี่คนในห้องนี้ครับที่ต้องการ ลำบากชั่วคราวสบายชั่วโคตรเอ้ยคุณเจี๊ยบมันไม่มีแบบว่า สบายชั่วคราวสบายชั่วโคตรอะ ก็อยากให้มีนะแต่ว่าลำบากชั่วคราวสบายชั่วโคตรกี่คนครับ กี่คนครับที่อยากได้ passive income ครับ
หนู
แบบทำไปรอบนี้รอบนึงแล้วก็มันก็ผลก็อยู่กับเราไปตลอดเนี่ยคุณได้วิชานี้ไปแล้ว แต่ถ้าคุณจะเอามาเป็นตัวเลข vital sign นะครับคุณต้องจำเลขนี้เอาไว้ครับ คุณต้องมี100คนครับจะที่นี่ก็ได้หรือจะที่นี่ก็ได้ เนี่ยตั้งเป้าหมายเลยใครก็ตามที่เคลื่อนคนเข้า inspiration ของคุณเองอ่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีสัก100คนนะครับจะยิ่งดีมากเลยถ้าไอ้100คนเนี่ยอยู่ฝั่งอ่อนคุณก็แปลว่าฝั่งแข็งคุณน่าจะมีมากกว่าใช่ป่ะ
ใช่
คือผมไม่ได้บอกให้คุณกระโดดทีเดียวถึงยอดเขานะ ผมก็บอกว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณต้องมี100คน ใครก็ตามที่มี100คนของคุณเข้างานพวกนี้ ตัวเนี้ยระบบตรงนี้มันก็จะเคลื่อน100คนของคุณ100คนของคุณก็จะวนลูปอย่างนี้เขาก็จะอยากมี100คนของเขาบ้างใช่ป่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้ามี100คนคุณไม่ใช่ตำแหน่งคุณอาจจะไม่ใช่ diamond แล้วก็ได้อาจจะยิ่งกว่านั้นก็ได้หรือคุณอาจจะเป็น sapphire เป็น emerald อะไรก็ได้100คน แต่คุณไม่ใช่รายได้30,000ไม่ใช่รายได้20,000คุณจะมีรายได้เป็นแสนนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นตัวเลข100เพราะเวลา100มันหล่นมาเหลือ80มันจะกลับไปเป็น120 150 150มันจะเป็น200 300 300มันจะเป็น500 1,000จนสุดท้ายกลายเป็น2,000แบบหมอสุธีตอนนี้ นึกภาพไหมครับเวลาที่มันยังไม่ถึง100อ่ะมันจะเกิดเกิดดับดับอยู่เยอะมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันครบ100แล้วเนี่ยกลุ่มคุณ100คนเนี่ยยืนเนี่ย จะเกิดพลังกลุ่ม จะไม่ค่อยมีใครอยากไปไหนละเพราะมาแล้วรู้สึกอบอุ่น เพราะคุณต้องรวมกลุ่มไว้ให้ได้สัก100คน คุณจำตัวเลขนี้ไว้ คุณอาจจะใช้ The Success สัก 2-3 ครั้ง เพื่อคุณทำเป้าหมายนี้ให้ได้ มีปฏิทิน12เดือนไหมครับ12เดือน จะมี The Success แล้วเว้นไป4เดือนแล้วเว้นไป4เดือนมี3ครั้งใช่ไหมครับ ระหว่างนั้นจะมีแทรกกลางเป็น Inspiration แล้วก็อาจจะมีคอร์ส Y คุณใช้พักคนได้เหมือนกันคุณก็เหวี่ยงคนเข้าคอร์ส Y เข้า Inspiration เข้า The Success แล้วก็ซอยย่อยๆเป็น House Meeting House Meeting คุณต้องมี House Meeting ของตัวเองคุณต้องมี House Meeting ของ Upline คุณต้องเคลื่อนตัวเองคุณต้องเคลื่อนคนเข้าไป House Meeting แต่ละจุด เพื่อเอาเขาไปหย่อนไว้ตามสถานีต่างๆแล้วถึงเวลาก็ชี้เป้า Inspiration แล้วทุกคนเข้าไปก็อยากประสบความสำเร็จอยากเลื่อนตำแหน่ง อยากได้แบบนี้ทุกคนก็จะไปเคลื่อนคนทำแบบที่คุณทำสุดท้ายคนของคุณพอถึง100ปั๊บมันจะเป็น200เป็น400มันยากไหม มันใช้เวลาครับบางคนใช้เวลาสั้นใช้เวลามากใช้เวลาน้อยไม่เท่ากันแต่ถ้าทำวิธีนี้มันได้อยู่แล้วเห็นภาพนี้ไหม เห็นนะเห็นภาพเดียวกันไหม